ครับสวัสดีครับวันนี้มีงานมาอีกหนึ่งคันนะเป็นงาน เกี่ยวกับระบบน้ำมันนะฮะ อ่าเป็น Mitsu Grandis นะฮะหรือ Mitsu G-wagon นะเครื่อง สองพันแปด เทอร์โบนะคันนี้นะ ลูกค้าบอกว่าขับรถมานี่ ดับกลางอากาศเลยนะ ดับกลางอากาศแล้วก็ นำรถ ยกนะยกเข้ามาที่อู่รถละ เราก็ตรวจเช็คซ่อมให้นะ แต่ว่าเป็นที่อะไรนะอ่าเราจะไปดูกันว่าเป็นที่อะไร เราเช็คไปแล้วนะฮะ จะนำจะจะพาไปดู อ่าวันนี้มีอีกหนึ่งเคสหนึ่งงานมาฝากฮะในมิตซู มิตซู Grandis อ่า Grandis เครื่อง สองจุดแปด ฮะ สองพันแปด เทอร์โบนะคันนี้นะ อันนี้ลูกค้านี่วิ่งวิ่งมานะ แล้วก็เกิดดับนะครับ ดับ กลางทางดับกลางอากาศเลยนะฮะ เราได้ใช้รถยกยกมาที่อู่ของเรานะครับยกมาที่ร้านของเรานะ แล้วก็นำมาตรวจสอบนะฮะ เช็คน้ำมันออกไหมฮะเบื้องต้นเลยดูน้ำมันก่อนเลยนะ ตระกูลดีเซลฮะ อ่าที่เราไป ตรวจสอบนะฮะที่เราตรวจสอบเลยคือน้ำมันไม่ออกมาที่หัวฉีดนะครับผม น้ำมันไม่ออกมาหัวฉีดตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ฮะ ตัวนี้เป็นหัวฉีด ตรงนี้ครับ น้ำมันไม่ออกมานะ อ่าถ้าน้ำมันไม่ออกมาก็มีอยู่สาเหตุเดียวคือวาล์วไม่เปิดนะครับ วาล์วไม่เปิดแล้วก็ เช็ค ที่ อันนี้ฮะซีนอยตูดปั๊มเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือน เอส ซี วี วาล์วรถรุ่นใหม่ฮะ เปิดปิดน้ำมันสั่งจ่ายน้ำมันเหมือนกันนะครับ อ่าตัวนี้นะ เป็นสวิตช์ตูดปั๊ม เปิดปิดน้ำมันนะเวลาเราเปิดสวิตช์แจออนตัวนี้ก็จะดูดทำงานตึ๊บให้ทางเดินน้ำมันไหลผ่านเข้าไปนะครับ พอเราปิด ปิดสวิตช์กุญแจออนอ่าตัวนี้ก็จะสั่ง หยุด สั่งการทำงานไม่ให้ซีนอยเปิดนะครับก็ไปปิด ทางเดินน้ำมันให้รถดับนะครับผม ก็ทำงานหน้าที่ทำงานก็คือประมาณนี้นะครับ อ่าในส่วนหน้าตาของมัน ส่วนหน้าตาของมันที่เสียก็คือตัวนี้นะครับ วาล์วปิดเปิดทางเดินน้ำมันนะตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวที่เสียครับที่เราถอดออกมาครับอ่า ประมาณนี้นะฮะ ทีนี้เราก็เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนให้ลูกค้าแล้วครับต่อไปเราก็จะประกอบ ประกอบแล้วก็ใส่ กลับให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะฮะประกอบกลับเหมือนเดิมเรียบร้อยอ่าเช็คดูระบบสายไฟใหม่นะ แล้วก็จะทดสอบอีกทีว่า สิ่งที่เราวิเคราะห์จะถูกต้องไหมนะครับผม ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมา ประกอบเสร็จแล้วเราจะมาทดสอบกันครับ อ่า อันนี้นะ สตาร์ทดูตอนแรกน้ำมันที่ทางเดินท่อแป๊บไม่มานะครับ ครับ อันนี้ เราเช็คแล้วนะครับ ตอนนี้เราใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็น้ำมันได้มาที่ รางหัวฉีดแล้วเรียบร้อยนะครับ ท่อเดิน เดินน้ำมัน น้ำมันมาเรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้ก็คือ นะลองลองให้ทีมงานสตาร์ทดูก่อนว่ามีน้ำมันมาแล้วนะครับ ตอนนี้ ครับ ลองสตาร์ทดูครับ ก็ อ่านี่นะฮะคือน้ำมันพุ่งออกชัดเจนนะครับ อ่าแล้วเครื่องยนต์ก็คือติดแล้วครับพอน้ำมันมาเครื่องสตาร์ทติดเลยนะคันนี้ วิ่งมาดับกลางอากาศนะครับคันนี้ วิ่งมาดับกลางอากาศอ่าสาเหตุคือ ซีรีนอยตูดปั๊มเสียตัวที่เราชี้ให้ดูเบื้องต้นตอนแรกนะครับ เสีย อ่าอันนี้เราก็ อ้าวขันกลับครับ เดี๋ยวจะลืม ถ้าน้ำมันรั่วอากาศเข้าก็เดินไม่นิ่งอยู่แล้วครับสำหรับดีเซลนะ อ่าอันนี้เป็น แนวทางนะ ในการ ซ่อมบำรุงนะดูแลรถยนต์นะครับ อ่านี่จัดจบงบไม่บานปลายนะครับ แค่นี้นะไม่ได้เสียอะไรเยอะแยะนะครับ วิ่งมาดับกลางอากาศนะครับ อ่า ทดสอบครับ ตอนนี้เราขันแป๊บเข้าไปแน่นแล้วนะครับ อ่าเครื่องยนต์เดินนิ่งเลยครับ จากที่มาดับนะตอนนี้เราทำติดแล้วนะครับ น้ำมันไม่มาที่หัวฉีดนะฮะคันนี้นะ เราทำมาที่หัวฉีดแล้วเรียบร้อยรถสตาร์ทติดนะฮะ อ่าจัดจบงบไม่บานปลายฮะจบแล้วจบแล้วนะครับคันนี้ก็รอจัดส่งลูกค้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แต่สำหรับท่านใดที่ชอบก็ช่วยกด ไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดให้กำลังใจกันนะครับ มีคลิปดีๆมาเราจะมานำเสนอให้ท่าน ได้ติดตามได้รู้ความรู้ดีๆนะครับ ทางช่อง YouTube ของเรานะครับใน งานซ่อมบำรุงรถยนต์ครับ